อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
ความกล้าไม่เคยปราณีใคร ความปรารถนายากหักห้ามใจ ความอยากไม่มีวันสิ้นสุด
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้ไปดูภาพยนตร์มาหนึ่งเรื่องครับ หลังจากไม่ได้ดูใน โรงภาพยนตร์มานานพอสมควร วันนี้มีโอกาสได้เข้าไปดูเพราะแม่ชวนครับ แม่เลี้ยงครับ นี่ครับ ตั๋วบัตรครับ ตั๋ว ตั๋วหนังครับ ตั๋วภาพยนตร์ครับ นี่ ไม่บอกนะครับว่าเรื่องอะไร แต่วันนี้พอได้ไปดูแล้วผมก็นึกขึ้นมาได้ถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อหลายปีก่อน ถ้าไม่ผิดก็น่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงห้าบาปภาคหนึ่งนะครับ มีบางฉากที่ ผมจำได้แม่นยำเลยนะครับ เพราะว่า มีเพื่อนผม ร่วมแสดงอยู่ในนั้นด้วย แต่อาจจะเป็นแค่ตัวประกอบ ในฉากนั้นเท่านั้นนะครับ แต่ผมก็มีความภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่มีเพื่อนได้แสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าเขาคนนั้นคือใคร แต่ถ้าได้เห็นคลิปวิดีโอต่อไปนี้ ก็คง พอจะจำกันได้บ้างนะครับ เขาเป็นเพื่อนสมัยประถมของผม แล้วก็แยกย้ายกันไปเรียนมัธยมต่างสถาบันกันนะครับ และมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งตอนระดับปวช ที่สถาบันเดียวกัน ผมเรียนช่างไฟส่วนเขาเรียนช่างยนต์ ก็มีโอกาสพบปะกันบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ ให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับว่าพอจะจำกันได้ไหมว่าเขาคนนั้นเป็นใครที่ผมกล่าวถึง ถ้าจำกันได้ช่วยเข้ามาคอมเมนต์กันบ้างนะครับว่าเพื่อนคนนี้ชื่ออะไร เราลองไปดูกันดีกว่าครับ ไปเลยครับ
ความกล้าไม่เคยปราณีใคร ความปรารถนายากหักห้ามใจ ความอยากไม่มีวันสิ้นสุด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.